ยินดีต้อนรับคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต1
โรงเรียนวัดขี้ตุ่น ตั้งอยู่ที่เลขที่ 1 หมู่ที่ 4 ตำบลโคกสะอาด อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์
ตอนที่ 1 ข้อมูลทั่วไป
ข้อมูลพื้นฐาน
เปิดสอนในระดับอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6
จำนวนนักเรียนปัจจุบัน 106 คน ระดับอนุบาล 23 คน ประถมศึกษา 83 คน เป็นนักเรียนชาย 53 คน และนักเรียนหญิง 53 คน
ข้อมูลบุคลากร 12 คน ประกอบด้วย ผู้บริหาร 1 คน ข้าราชการครู 5 คน พนักงานราชการ 1 คน ครูอัตราจ้าง 3 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน และนักการภารโรง 1 คน
ผู้บริหารสถานศึกษา นางลาวัลย์ ปักโกทสัง ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ
วิสัยทัศน์ โรงเรียนวัดขี้ตุ่น จะเป็นโรงเรียนมีคุณภาพ นักเรียนมีคุณธรรม นำความรู้สู่สากล ครองตนอย่างพอเพียง
ปรัชญาโรงเรียน ปัญญาโลกัสมิปัจโชโต แปลว่า ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก
คำขวัญ ประพฤติดี มีวิชา กีฬาเด่น เห็นส่วนรวม ร่วมพัฒนา
อัตลักษณ์ งามกิริยา กล้าแสดงออก
เอกลักษณ์ งามอย่างไทย ก้าวไกลสู่สากล
ตอนที่ 2 การติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษา ปีการศึกษา 2568 ภาคเรียนที่ 2
ด้านที่ 1 ด้านการบริหารงานวิชาการ
การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ
การจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ
การพัฒนาระบบการวัด และประเมินผลการเรียนรู้ที่ชัดเจน และมีประสิทธิภาพ
การพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งการเรียนรู้
การนิเทศภายในสถานศึกษา มีการนิเทศอยู่เป็นประจำ โดยผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อให้กำลังใจและแนะนำการจัดการเรียนการสอน
มีการวิจัยในชั้นเรียน และนำมาพัฒนาปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง เผยแพร่สู่สาธารณชน การประสานความร่วมมือในการพัฒนาวิชาการกับสถานศึกษาอื่น จัดค่ายวิชาการโดยร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ และยังให้บุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียน เข้าร่วมการพัฒนาตนเองกับหน่วยงานต่างๆ อยู่เป็นประจำอยู่ด้วยครับ ด้านที่ 2 ด้านการบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนได้จัดทำแผนพัฒนาการศึกษา 3-5 ปี และจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา
พัฒนาระบบการบริหารงานงบประมาณให้มีประสิทธิภาพ เน้นการมีส่วนร่วม การจัดซื้อจัดจ้างถูกต้องตามระเบียบ มีการรายงาน นิเทศ กำกับ ติดตามการใช้งบประมาณ
ด้านที่ 3 ด้านการบริหารงานบุคคล การจัดระบบ การจัดทำประวัติ ข้อมูลสารสนเทศ ที่ใช้ในการวางแผนอัตรากำลัง ทั้งการจัดการชั้นเรียน ข้อมูลการเกษียณอายุราชการ ข้อมูลข้าราชการ พนักงานราชการ และลูกจ้าง
การส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีความรู้เพิ่มเติมในทุกๆด้าน
การประเมินผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานภาระงานของบุคลากร
โรงเรียนวัดขี้ตุ่นได้จัดทำสรุปข้อมูลวันลาของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในการลาแต่ละประเภท
การรักษาวินัยและจรรยาบรรณของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา การควบคุมตนเอง และควบคุมผู้ใต้บังคับบัญชาให้ประพฤติดี ปฏิบัติดี และเว้นการประพฤติในทางไม่ชอบไม่ควร
ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานทั่วไป
โรงเรียนวัดขี้ตุ่นได้นำข้อมูลสารสนเทศไปใช้ในการจัดการศึกษา และมีการบริการข้อมูลสารสนเทศ มีระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตครอบคลุมทั่วทั้งโรงเรียน เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนและการบริหารงาน
โรงเรียนวัดขี้ตุ่นมีเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ระหว่างผู้ปกครอง ชุมชน สถานศึกษาอื่น และหน่วยงานต่างๆ
โรงเรียนวัดขี้ตุ่นมีการจัดเก็บเอกสารในที่ปลอดภัย เป็นหมวดหมู่ มีข้อมูลครบถ้วน และมีประสิทธิภาพ การดูแลอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมในสถานศึกษา โรงเรียนวัดขี้ตุ่นได้ดูแลและตรวจสอบความปลอดภัยของอาคารสถานที่ ปรับปรุงภูมิทัศน์ของโรงเรียน
โรงเรียนวัดขี้ตุ่น มีการจัดตั้งเครือข่ายผู้ปกครองระดับชั้นเรียน มีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การจัดกิจกรรมส่งเสริมกรรมการสภานักเรียน ความรับผิดชอบ การมีภาวะผู้นำ
โรงเรียนวัดขี้ตุ่นมีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารการดำเนินงานในสถานศึกษา ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น เพจ Facebook รอรอ วัดขี้ตุ่น บุรีรัมย์ และไลน์กลุ่มผู้ปกครองแต่ละห้องเรียน
ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ